คนมีบุญบารมีมาก มีเทวดาประจำตัว มีพลังซิกเซนส์ติดตัวมา มักจะมีตัวเลขดังต่อไปนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทาง ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ พลังซิกเซนส์หรือสัมผัสที่หก ใครก็ตามที่มีบุญบารมีมาก หรือมีเทวดาประจำตัว ที่มีพลังแรงติดตัว ตามตัวมาตั้งแต่เกิด มักจะมีตัวเลขดังต่อไปนี้หนึ่ง สี่ เก้า และก็ห้า เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต นั่นคือรหัสที่แสดงว่าคุณมีช่องสัญญาณพิเศษที่คนอื่นไม่มี แล้วยิ่งถ้าคุณกับสิ่งที่ติดตัวคุณมาในภพชาตินี้ จิตใจอันดีงาม ใจบุญ ใจกุศลอีก สัมผัสนี้ยิ่งแรง จนบางคนมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลย จะบอกให้จะรู้ได้อย่างไรล่ะว่า เรากับข้างในเรากำลังเจอกับอะไร ให้สังเกตดังต่อไปนี้ ถ้าเราไปสถานที่ใดก็ตาม เช่น วัด บ้าน โรงแรม สถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วอยู่ๆก็มีอาการเย็นฉ่ำ ปิติ คนปกติตัวชา เริ่มจากปลายมือ ไล่จนถึงลำคอ ขึ้นถึงศีรษะ นั่นแปลว่าเรากำลังปะทะกับพลัง พุทธคุณ เทวดาระดับสูง ข้างในตัวเรา ทำความเคารพ และท่านก็ให้ทักทาย และให้พรตอบ เราถึงมีอาการ หากเราไปในที่ใดก็ตาม และมีอาการหาวติดติดกัน ง่วงนอน คันเนื้อคันตัว ปวดไหล่ ปวดตามเนื้อตามตัว เหมือนหลังจะค่อมค่อม อาการเหมือนคนแก่ นั่นแปลว่าข้างในเรากำลังปะทะกับผู้ทรงศีล พ่อปู่แม่ย่า ฤาษีพ่อแก่ครูบาอาจารย์ ที่อายุยาวนาน และมีวิชาอาคม ความรู้ ถ้าขนลุกตรงหน้าแข้งขานั้น แปลว่าเรากำลังสัมผัสกับพลัง ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ หรือพลังเทพเทวา ลุกขเทวดา นางไม้เจ้าป่า เจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เมื่อใดที่เรารู้สึกเหมือนมีคนเอาน้ำเย็นๆ มาสาดโครมใส่แบบไม่ทันตั้งตัว เย็นทีเดียวทั้งร่างกาย หรือคนมาจับตัวเรา ตรงไหนก็เย็นตรงนั้น บางคนแค่มองหน้ากัน หรือพูดคุยกัน ก็มีอาการเย็นขนลุก แบบหนาวเลย นั่นดีใจเถิด เพราะท่านกำลังปะทะกับองค์พญานาคผู้มีบารมี กรณีนี้อาจารย์เคยเจอ ยืนหันหลังอยู่ มีคนที่เขาเพิ่งไปบูชาแหวนพญานาค จากคำชะโนดมา เดินมาจับตรงข้างหลัง เพื่อทักทาย อาจารย์เหมือนโดนน้ำเย็น สาดกลางหลังสะดุ้งสุดตัว ฝั่งคนที่จับก็มีอาการต่างฝ่ายต่างตกใจ น้อยคนมากจะสัมผัสพลังนี้ได้ และมีบางคนร้องไห้น้ำตาไหลแบบไม่มีสาเหตุ พอเห็นรูปปั้นพญานาค และเมื่อไหร่ที่เรามีอาการขั้นเนื้อขั้นตัว ตัวร้อน หายใจอึดอัด คือหายใจไม่ทั่วท้อง เจ็บปวดตามเนื้อตามตัว เหมือนเป็นไข้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ไม่มีอาการปวดหัว ตรงขมับซ้ายขวามากๆ หงุดหงิดบางทีถึงกับอาเจียน อยากอ้วก หรืออ้วกออกมาก็มีแต่น้ำกับลม ให้รีบออกจากที่นั้นๆให้ไวที่สุด เพราะกำลังปะทะเข้ากับสิ่งชั่วร้าย พลังไม่ดี เขาไม่ต้อนรับให้เอายันท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมาวางบนหัว แล้วท่องพระคาถาเรียกท่านปู่ลงมาช่วย แล้วรีบอาบน้ำใบทับทิมด่วนๆ เด็ดกิ่งทับทิมสามกิ่ง ใส่ในถังน้ำ แล้วกั้นใจดื่มสามอึก แล้วตักอาบติดต่อกัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น เพราะถ้าเรามีพลังบารมีน้อย เราแรงน้อยกว่าบางทีเล่นถึงชีวิต สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่เชื่อยาก เพราะจะเกิดได้กับบางคนเท่านั้น แต่รู้ไว้ใช่ว่า อย่างน้อยเราก็ได้ตั้งรับทันเวลาที่เจอ หรือคนข้างตัวเราเจอจะได้มีคำตอบให้เขา เขาเป็นอะไร ทำไมถึงมีอาการแบบนั้น โดยตำราโบราณกับอาจารย์มังกร ท่านผู้ฟังคะ สำหรับนิสัยของคนที่มีซิกเซนส์เราสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมประจำตัว
ห้าพฤติ
ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คาดการได้แม่นยำ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอก จะดูสงบนิ่งแค่ไหน แต่ถ้าคนกลุ่มนี้สังหรณ์ใจว่าต้องมีเรื่องก็มักจะมีตามมาทุกทีค่ะ ซึ่งอาการแบบนี้คนส่วนใหญ่เกิดมาจากซิกเซนส์ประจำตัว ที่คอยเตือนให้เราระวัง และป้องกันภัยก่อนที่จะมาเยือนนั่นเองค่ะ สอง ความฝันมักจะเป็นจริง ถึงจะฝันไม่บ่อย แต่ถ้าคนกลุ่มนี้ได้ลองฝันขึ้นมาแล้ว เราก็บอกได้เลยว่า ส่วนมากจะเป็นจริง ทำตามนั้นค่ะ ทั้งเรื่องฝันแบบไม่ต้องตีความ หรือฝันแบบเจอเหตุการณ์นั้นตรงๆ เรียกว่าถ้าลองได้ฝันเมื่อไหร่ มักจะได้เรื่องแน่นอน สาม พบเจอเรื่องลี้ลับ สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ บางทีเป็นเสียง บางทีมาเป็นกลิ่น หรือบางทีจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว คนกลุ่มนี้มักเจอเป็นประจำ บางรายถึงขั้นเจอ แม้แต่ในบ้านของตัวเอง ถ้าใครมีอาการแบบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นคนมีซิกเซนส์ สี่ พบเจอเหตุการณ์บังเอิญบ่อยๆ ถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็มักจะเจอทุกที เช่น บางรายเจอเงินหล่นเป็นประจำ หรือบางคนเวลาเข้าห้องน้ำทีไร มักจะเจอของคนอื่นลืมไว้ในห้องน้ำทุกที สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแบบที่เราคิดก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วอาจจะมีซิกเซนส์ที่เรามีแต่ยังไม่รู้ตัวต่างหาก ห้า เจ็บป่วยด้วยอาการแปลกๆ ที่หมอยังวินิจฉัยไม่ได้ โรคหรืออาการแปลกๆ ที่อยู่ดีๆ ก็เกิดกับคนกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะมาหากี่หมอ หรือเปลี่ยนหมอมาแล้วหลายโรงพยาบาล แต่ก็ไม่สามารถหาสาเหตุ อาการป่วยได้ แบบนี้อาจเป็นไปได้ว่า ซิกเซนส์ของคุณกำลังแสดงอาการของมันอยู่ก็ได้ ค่ะ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ